สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อมาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาวิเคราะห์เลขลาวไปนำกันเด้อท่านผู้ชม สรุปลาวพัฒนาแอดมินหนูน้อยนะคะรวมเลขเด่นหกสูตรแล้วก็รวมสรุปลาวพัฒนา มื้อนี้เด้อท่านผู้ชม สู่ต่อบ่ท่านผู้ชม งวดวันหนึ่งหันตายยังเขียดเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยตายยังเขียดท่านผู้ชม ภาพพ่อแม่พี่น้องตาย สำหรับท่านใดถืกยินดีนำเด้อท่านผู้ชมมีคนถืกอยู่นะคะเนาะงวดที่ผ่านมา แต่ว่าแอดมินบ่หมานท่านผู้ชม ตายยังเขียดเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปเบิ่งทางสรุปเลขท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเด่นเดินดีกลับเข้ามาแล้วเด้อท่านผู้ชม เข้าไปที่เจ็ดกับแปด เข้าไปสองตัวเลยเลขติด เข้าไปที่เด่นแปด เลขชนกันมาเด้อท่านผู้ชมสองตัวมาหนึ่งตัวหลุดเด้อท่านผู้ชม สูตรนี้ สูตรนี้จังบ่น่าติดตามเนาะท่านผู้ชมเพราะว่ามันหลุด สูตรที่น่าติดตามก็คือเด่นเดินดีเลขติด สองตัวสุดสอง ไม่มาด้วยกันเป็นเลขดับคู่ แต่เป็นเลขเด่นที่มาได้นะคะ หลักร้อยก็หลุดนะคะสูตรหลักร้อยก็หลุดท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้เด่นเดินดีท่านผู้ชมเด่นเดินดีจะเดินต่อไหมได้เด่นศูนย์หนึ่งสองเลขติดได้เด่นสี่หนึ่งแปดเด่นตัวเดิม สองตัวมาหนึ่งตัวได้เด่นห้ากับสาม หนูน้อยว่าสูตรนี้ บ่เป็นตะเดินเพราะว่าวังหนึ่งหันหลุดดิท่านผู้ชม สูตร สองตัวสูตรสองนี่งวดนี้น่าติดตามเด้อท่านผู้ชม ไม่มาด้วยกันได้เด่นสองกับเจ็ดนะคะเป็นเลขดับคู่นะคะสองเจ็ดเจ็ดสอง แต่เป็นเลขเด่นที่มาได้หนึ่งตัวแต่จะไม่กอดคอกันมานะคะผู้ใดมักเจ็ดสองสองเจ็ดเบาไว้แน่เด้อท่านผู้ชม หลักร้อยท่านผู้ชม เป็นเลขเด่น ที่มาได้ทุกหลักนะคะเอาปัดที่นี่ท่านผู้ชมเลขมันชนกันตัวใด เลขเด่นมันชนกันไปที่หนึ่งกับสองเด้อท่านผู้ชม ชนกันไปที่หนึ่งกับสองนะคะ ชนหนึ่งกับสองมากที่สุด หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งกับสองทอกัน สูตรใดสิเดินสูตรใดสิหลุดท่านผู้ชมระวังหนึ่งสองสองหนึ่งกอดข้อกันมา บัดที่นี่จุดสังเกตท่านผู้ชม งวดนี้ เบิ่งเด่นเดินดีท่านผู้ชมเด่นเดินดีกับสูตรสองตัวสูตรที่สอง งวดบางหนึ่งหันเดินทั้งสองเด้ท่านผู้ชมบัดที่นี่ ถ้าสูตรนี้มาชนกับสูตรนี้เมื่อไหร่ ชนสองตัวท่านผู้ชม หนึ่งกับสอง โอกาสมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมท่านผู้ชมเท่ากับว่าเลข เด่นหนึ่งกับสอง เด่นหนึ่งกับสองนะคะ เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมา บัดนี้มาเบิ่งชุดสรุปท่านผู้ชมชุดสรุปแอดมินหนูน้อย ล่าสุดงวดที่ผ่านมาแอดมินหนูน้อยสรุปบ่เข้าเด้อท่านผู้ชมงวดนี้ หนูน้อยสรุปได้แบบนี้เด้อท่านผู้ชมผิดถูก ขอโทษขออภัย หนูน้อยสรุปได้แบบนี้ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องมักนำบ่ เลขวินเก้าศูนย์หนึ่งสองสามแปด ดึงเด่นออกมาได้เก้ากับสองนะคะ ฟันรูดเก้าเด้อท่านผู้ชมเก้ากับสองเด่นเท่ากันท่านผู้ชมเก้ากับสองเด่นเท่ากันหนูน้อยขอฟันเก้าเด้อท่านผู้ชมหากท่านใดบ่มักเก้าสองโหลดได้เลย แอดมินหนูน้อยขอฟันรูดไปที่เก้านะคะ มักนำบ่ท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสรุปได้แบบนี้ ฟันเม็ดเดียวเก้าสองสองเก้าเด้อท่านผู้ชม เม็ดเดียววัดใจเก้าสองสองเก้านะคะจัดไปแข่นแข่นเด้อท่านผู้ชมวิ่งฟันรูดเก้า ต่อมาท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อต่อมา เห็นพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่เห็น บ่เห็นสูตรนี้ท่านผู้ชมสูตรนี้ เลขตารางสี่ตัวแอดมินหนูหน่อยเปลี่ยนเป็นแบบนี้เด้อท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่มันจะเป็นตัวหนังสือหน่อยกว่าเก่า งวดนี้ได้เด่นศูนย์สี่ห้าเก้า พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ดับร้อยดับร้อยหน่วยล่างนะคะดับสาม ท่านผู้ชมอยากฟังเลขดับแอดมินหนูหน่อยบ่ งวดนี้ หนูหน่อยเห็นเลขสี่ติด แทบทุกสำนักเด้อท่านผู้ชม แต่ว่า อันนี้หนูหน่อยเว้าสู่ฟังซื่อๆเด้อค่ะเด้อหากท่านใดมาก็อย่าตัดถิ่ม เว้าสู่ฟังซื่อๆงวดก่อนหนูหน่อยว่าเลขดับหนูหน่อยมันดับสามแม่นบ่ท่านผู้ชม ดับสามก่อนนั้นนั่นก็ว่าดับเจ็ดดับบ่อยู่ ล่าสุดหนูหน่อยว่าดับสามดับบ่อยู่เอ้าท่านผู้ชมพอหนูหน่อยมาบอกสู่ฟังเป็นหยังคือดับบ่อยู่งวดนี้เด้อท่านผู้ชม เลขดับ ดับทุกหลัก แอดมินหนูน้อยหนูน้อยว่ามันบ่น่าหลุดซ้ำฮอดสามงวดติดปานนั้นท่านผู้ชม หรือว่ามันสิสิเกิดบ่หรือว่าจั่งใดหนูน้อยมั่นใจเด้อท่านผู้ชม ดับทุกหลักแอดมินหนูน้อยงวดนี้ได้ดับสี่หนูน้อยเห็นเลขสี่ของแต่ละเซียนหนูน้อยก็กังวลใจอยู่ท่านผู้ชม แต่ว่าของหนูน้อยบ่มีสี่เด้ท่านผู้ชมหนูน้อยสรุปเลขบ่มีสี่เห็นเซียนท่านอื่นเพิ่นมีสี่เด่นของเพิ่นแต่ว่าดับของหนูน้อย เอาอันนี้ก็บ่ได้ว่ากันเด้อท่านผู้ชม แค่เล่าให้ฟังซื่อๆดับทุกหลักแอดมินหนูน้อยคือสี่นะคะ ดับทั้งบนทั้งล่าง ดับสนิททั้งบนทั้งล่าง มันสิหลุดฮอดสามงวดติดอยู่บ่ท่านผู้ชม สูตรเลขดับนี่แหมอ้าวท่านผู้ชมอันนี้เว้าสู่ฟังบ่ว่ากันสำหรับคลิปนี้ชุดสรุปมีเพียงเท่านี้เด้อท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยลงให้ครบทุกสำนักทุกเซียน ทุกสูตรแล้วเนาะค่ะเนาะน่าจะหมดแล้วท่านผู้ชม คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮงๆ ปังๆ เด้อท่านผู้ชมสองทุ่มครึ่งถือหวยลาวพัฒนาไปนำกัน เฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ